โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่น Snake board นะครับ สอนเล่น Snake board อันนี้คือ Snake board เราก็สามารถหาซื้อกันได้ทั่วไปใน Lazada ก็มีหรือว่าทั่วไปตั้งแบบนี้นะ ตั้งอย่างนี้ แบบนี้มันหงายด้านข้างขึ้นด้านล่างขึ้น มันจะมี2ล้อนะครับ ตัวนี้ Snake board วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่น Snake นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน Snake board สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะครับ ไอ้เจ้านี่เขาก็จะ
มี
แต่ใช่แต่ถ้าเกิดใครที่เล่น
ด้าน ตัวนี้ด้านใหญ่
Snake board เป็น ใครที่เล่น Snake board เป็นแล้วนะครับ ก็จะ เวลาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยก็จะง่ายมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนพื้นฐานการเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะให้พรีเซนเตอร์เราเล่น Snake board ให้ดูโอเค เริ่มเบื้องต้นนะครับ มันจะมีด้านหัวกับด้านท้ายเห็นไหมครับ ด้านท้ายมันจะใหญ่กว่า ด้านหัวเห็นไหมครับ นี่ด้านท้ายนี่ด้านหัวนะครับ ให้เราเริ่มต้น
ใช้ด้านที่ถนัด
วางกับพื้นนะครับ ใช้ด้านที่ถนัด
ถ้าใครยังไม่เป็นต้องลงหญ้าก่อนไหม
ใช้ด้าน ลงหญ้าก่อนก็ได้หรือว่า ลงหญ้าก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ เท้าแตะไว้ อันนี้คือการตั้งบอร์ด
ด้านที่ถนัด
ด้านที่ถนัดเสร็จแล้วฝึกการก้าวขึ้นยืนบนบอร์ดแล้วก้าวลงปั๊บแล้วก้าวลงนี่คือการก้าวขึ้น ฝึกการขึ้นบอร์ด ตั้งบอร์ดก้าวขึ้นปั๊บแล้วก้าวลงปึ๊บ ฝึกขึ้นยืนก็ตั้งบอร์ด กระโดดตั้งบอร์ดด้วยเท้าที่เราถนัดนะครับ ด้านหน้าแล้วก็กระโดดขึ้นปั๊บแล้วก้าวลง ตอนที่เราพอเริ่มขึ้นไปยืนได้แล้ว พอเราเริ่มขึ้นไปยืนได้แล้วเราจะทรงตัวได้ทีนี้ต่อไปเราก็จะเริ่มมาฝึกบนปูนโดยการฝึกการก้าวแล้วลง ตั้งบอร์ดก่อนนะครับ ทุกครั้งใช้เท้าข้างที่ถนัดตั้งบอร์ดให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเท้าหน้าที่เราตั้งบอร์ดให้อยู่ในตำแหน่ง
มั่นใจเอาให้นิ่งๆก่อน
ล้อหน้าพอดีประมาณนั้นโอเค หลังจากนั้นขึ้นบอร์ด ปั๊บ แล้วก้าวลง ลองซ้อมแบบนี้ประมาณ5 ครั้ง10 ครั้ง20 ครั้งสำหรับมือใหม่นะครับขึ้นไปยืนทรงตัวให้ได้นะเราพยายามตอนเราโดดขึ้นไปบอร์ดเราทรงตัวให้ได้ก่อนปั๊บ พอทรงตัวให้บอร์ดปุ๊บเนี่ยทรงตัวได้ทีนี้พอเริ่มทรงตัวได้ เราจะเริ่มทำการขยับเท้าหน้า ขยับเท้าหน้าแบบไหนครับลองขยับเท้าหน้าตั้งบอร์ดก่อนเดี๋ยวเรา ตั้งบอร์ดตั้งบอร์ดตั้งบอร์ดใช้เท้าหน้าตั้งบอร์ดตั้งบอร์ดปุ๊บ เดี๋ยว ตั้งบอร์ดก่อนนะครับ โอเคตั้งบอร์ดอย่าเพิ่งกระโดดนะเดี๋ยวลองขยับเท้าหน้าสิเวลาเราขึ้นไปได้แล้วเท้าหน้าจะขยับแบบไหนโยกเท้าหน้าสิ นี่จะโยกแบบนี้นะครับโยกแบบนี้ใช้เท้าหน้าเป็นตัวโยกให้น้ำหนักตัวอยู่ตรงกลางเวลาเราขึ้นไปบนบอร์ดนะครับเวลาขึ้นไปบนบอร์ดได้แล้วให้เท้าหน้าอยู่ตรงกลางโอเค เตรียมตัว ปึ๊บ ไปนี่ครับขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วเราก็โยก ย่อเข่าเล็กน้อยใช้การบิด สะโพก ปึ๊บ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 อันนี้คือการเล่น snake board เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นอันนี้สามารถ carve ได้ด้วย carve นี่กับตัวเลี้ยว turn เลี้ยวอันนี้โยกบิดย่อบิดย่อบิด ใช้เท้าหน้านะครับเป็นตัวคลึงสังเกตนะครับเท้าหน้าจะเป็นตัวคลึงสะบัดปลายล้อหน้าออกเสมอเห็นไหมครับนี่ครับโอเคนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำขึ้นให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วครับไปแล้วก็การฝึกวิธีที่2การเมื่อกี้คือฝึกโดยการคลึงแต่สำหรับบางคนก็จะมีเด็กบางคนที่ฝึกโดยการ กระดกหน้ากระดกหลังนะครับเดี๋ยวทำกระดกหน้ากระดกหลังให้ดู นี่ครับนี่คือการกระดกหน้ากระดกหลัง คือการกดปลายเท้าหน้าและเท้าหลังอันนี้คือแบบ กระดกหน้ากระดกหลังนะครับมี2วิธีแต่แนะนำเป็นวิธีแรกมากกว่านี่คือการ carve คือการแกว่งเท้าหน้าไป แล้วก็โค้ง กด carve ไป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 โอเค carve ไปแล้วลองเข้ากรวยกลับมาสิกลับมาเข้ากรวยได้ไหม นี่โค้งโค้งสังเกตว่าการฝึกเล่น snake board เราจะใช้เท้าหน้าเป็นหลักนะครับปึ๊บย่อปึ๊บผ่านนะครับปึ๊บประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการ เล่น snake board เบื้องต้น
คล้ายกันกับเซิร์ฟ
เซิร์ฟสเก็ตถ้าเกิดใครเล่น snake board ได้แล้วเราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตนี่จะรู้สึกว่าเซิร์ฟสเก็ตเล่นง่ายไปเลยนะครับ
แล้วบางคนจะบอกว่าตัวนี้เล่นยาก คนที่เล่น เซิร์ฟก็ตามก็จะบอกว่าตัวนี้ยาก แต่ถ้าเราขึ้นยืนบนนี้ได้แล้ว แล้วเราทรงตัวได้มันก็จะง่าย
อย่างที่บอกให้เริ่มจากการฝึกโดยการโดดขึ้นบอร์ดแล้วแกว่งเท้าขึ้นก่อน แกว่งโยกบิดโยกบิดโยกสามารถ carve ไปได้นะ carve ไปได้ ครับได้เรื่อยๆครับมันสามารถปั๊มความเร็วตัวเองได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องเอาเท้าลงจากบอร์ดนะครับ ครับมีการปั๊ม ความเร็วไปเรื่อยๆนี่ครับ ปั๊มความเร็วไปเรื่อยๆใช่อันนี้คือการ คล้ายๆกับการ wiggle บนเซิร์ฟอะครับ ใช่ คล้ายๆกับการ wiggle นี่อันนี้เป็นการ carve เราสามารถ carve ได้นะครับ ลองดูหมุนโยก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 นะครับ นี่คือการ carve carve ไปเรื่อยๆ carve ไปเรื่อยๆ carve ไป carve ไปนี่คือการ carve นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่หัดเล่นใหม่นะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ลองเอาไปทำบ่อยๆแล้วก็จะทำได้นะครับโอเค
ทรงตัวให้ได้ก่อน
ขอบคุณทุกคนมากนะครับบ๊ายบายล่ำลากันไปก่อนไว้รอดูคลิปหน้าครับสวัสดีครับ